เหลิงลื่อซาน เจ้าเป็นยังไงบ้าง เออ เหลิงลื่อเหอ เอมัดแข็งแกร่งมาก แค่หมัดเดียวก็ทำให้ข้าเจ็บไปหมดแล้ว เอมัด ทำไมเจ้าต้องทำร้ายคนด้วย <laughs> ทำไมล่ะ เขาด่าข้า ข้าลงมือกับเขาไม่ได้หรือยังไง <laughs> ข้าไม่ได้ฆ่าเขาในตอนนั้น ก็เป็นการไว้หน้าเหลิงชิวหานแล้วล่ะ เจ้ายังคิดจะฆ่าคนหรือ เราเป็นตัวแทนการเจรจาในนามของเผ่างูบินนะ เจ้าไม่กลัวว่าจะทำสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์หรือยังไง เจรจาหรือ เอมัดเป็นราชาแห่งเผ่าเสือบิน และเขามีสถานะเท่าเทียมกับผู้อาวุโสเหลิงชิวหานของพวกเจ้านะ ไม่เพียงแต่ดูหมิ่นเขา แต่ยังด่าเขาด้วย บอกข้ามาสิ เหลิงชิวหานขอให้เจ้าเจรจาเช่นนั้นเหรอ แน่แน่นอนว่าท่านผู้อาวุโสของเราไม่ได้หมายความเช่นนั้น ในเมื่อเหลิงชิวหานไม่ได้หมายความเช่นนั้น พวกเจ้ากลับยังจงใจยั่วยุพวกเราสองเผ่าพันธุ์อีกหรือ เอ๊ะ เหมือนว่าเป็นพวกเจ้าเองที่ตัดสินใจทำสงครามโดยพลการ และเราไม่ได้ นี่เทียนฮวงที่ฉันรู้จักใช่ไหมเนี่ย ไม่นึกเลยว่าเขาจะโต้กลับได้เก่งขนาดนี้นะ ข้าได้ยินมาตลอดว่าเหลิงชิวหานมีตำแหน่งสูงส่งในเผ่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก สองคนที่เขาส่งมาก็ไม่ได้เชื่อฟังเขา ข้าว่าข้าต้องเตือนเหลิงชิวหานให้ระวังสักหน่อยแล้ว อืม ข้าคงต้องสอนเหลิงชิวหานหน่อยแล้วล่ะ ว่าการดูแลเผ่าพันธุ์ต้องทำยังไง เอะอะไรนะ เชียนฮวงเจ้าอย่า ฮึเจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ ทท่านเชียนฮวง โปรดอย่าบอกท่านอาวุโสของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะขอรับ เมื่อครู่พวกเราเองผิดเองล่ะ ทำให้ท่านขุ่นเคืองโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกท่านได้โปรดอภัยให้ด้วยนะ ท่านเชียนฮวง ท่านเอมัด ขออภัยด้วย เมื่อครู่ข้าทำผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด ก็ต้องดูความประพฤติของพวกเจ้าต่อไปก่อน หากข้าได้ยินคำล่วงเกินอีก ข้าจะพาพวกเจ้าสองคนไปหาเหลิงชิวหาน เออ ท่านวางใจได้ เราสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ ทุกคนรอสักครู่หนึ่ง ข้าขอให้คนของเผ่าข้าได้พักสักหน่อย รีบไปเถอะ พวกเจ้าเผ่างูบินอ่อนแอเกินไปจริงๆ แม้แต่หมัดของข้าก็ยังรับไม่ได้ <laughs> เชียนฮวง พวกนายสุดยอดจริงๆ ทำให้พวกเขาเสียเปรียบโดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย แถมยังเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยจนทำให้พวกเขาก้มหัวและขอโทษด้วย ฉันชื่นชมพวกนายมากเลย ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าเราเก่งหรอกนะ เรามั่นใจว่าพวกเขากลัวผู้อาวุโสของเขาเหลิงชิวหานจะรู้ เออ ทำไมพวกเขาถึงต้องกลัวผู้อาวุโสของพวกเขารู้ด้วยล่ะ เหลิงชิวหานกระทำการอย่างโหดเหี้ยมในเวลาเดียวกันก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะควบคุม ไม่ฟังการคัดค้านใดๆ สมาชิกเผ่าคนใดที่ไม่ทำตามความต้องการของเขาจะถูกเขาจัดการอย่างไร้ความปราณี เอ๊ะ หากเหลิงชิวหานรู้ว่าสองคนนี้ไม่ทำตามคำสั่งของเขาแล้วก็ ชะตากรรมของพวกเขาคงจะน่าเศร้าน่าดูละ เอ๊ะ อะไรนะ โหดร้ายกับเผ่าตัวเองถึงขนาดนี้เลยเหรอ แล้วคนของเขาจะทนได้เหรอเนี่ย ไม่มีใครลุกขึ้นมาต่อต้านเขาเลยเหรอ เหลิงชิวหานเป็นคนที่มีความสามารถที่ครั้งหนึ่งในศตวรรษของเผ่างูบินจะมีสักคนหนึ่ง เป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่างูบิน คนในเผ่าไม่มีใครที่สามารถเอาชนะเขาได้ อย่างนี้นี่เอง แล้วความแข็งแกร่งของเขาเทียบกับนายได้ไหมล่ะ ข้าเคยต่อสู้กับเขาในช่วงเวลาสั้นๆแค่ครั้งเดียว ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ เอ๊ะ แต่ว่าความแข็งแกร่งของข้ายังคงดีขึ้นในไม่ช้า ก็สามารถแซงหน้าเขาได้ ฉันเชื่อว่าเชียนฮวงทำได้แน่นอน นายแข็งแกร่งที่สุด <laughs> จีโม ขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจของเจ้า ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเลยแหละ เออ ท่านหัวหน้าเผ่าสิงโตบิน ท่านเชียนฮวง ท่านเอมัส เมื่อครู่คนของเผ่าข้าผิดเอง เขาก็ถูกลงโทษแล้ว หวังว่าพวกท่านอย่าได้เอามาใส่ใจเลยนะ <laughs> เมื่อครู่ข้าแค่ทำให้เขาบาดเจ็บหนัก หากยังกล้าพูดจาหยาบคายอีกแล้วก็ หมัดของข้าจะฆ่าพวกเจ้าซะ ไม่ ไม่อีกแล้ว ไม่แน่นอน เช่นนั้นเรามาพูดข้อแลกเปลี่ยนเรื่องเหลิงชิวเย่กันต่อเถอะนะ มีอะไรต้องพูดอีกเหรอ เราปล่อยเหลิงซิวเย่ไปไม่ได้ กลับไปบอกเหลิงชิวหานว่าเหลิงซิวเย่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อสองเผ่าของเรา เราต้องบูชายันนางให้เทพออก ท่านเอมัส อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ ฟังเงื่อนไขของเราก่อนเถอะ การบูชายันนางให้เทพออกเป็นเพียงการบรรเทาความโกรธของพวกท่าน แต่หากใช้นางเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเผ่าพันธุ์ จะดีสำหรับพวกท่านทั้งสองเผ่าหรือไม่ ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ เชียนฮวง เจ้าคิดเห็นเช่นไร ปล่อยคนไปไม่ได้แน่นอน หากปล่อยไปเราจะอธิบายให้คนในเผ่าฟังเช่นไร แต่ว่าเหมือนว่าฟังเงื่อนไขของเขาแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรื่องมันล่าช้า ใช่ เราก็แค่ฟัง ไม่ได้ถูกล่อลวงด้วยผลประโยชน์ใดๆ ถ้าอย่างนั้นเจ้ารีบบอกเงื่อนไขของพวกเจ้ามาเถอะ เชียนหวงและเอมัสเริ่มแสดงอีกแล้ว เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ทุกเผ่าพันธุ์ต่างรวบรวมอาหารเตรียมรับฤดูหนาว พวกท่านเองก็ยังไม่เว้น ใช่หรือไม่ ดังนั้นเราวางแผนที่จะแลกเปลี่ยนอาหารกับเหลิงซิวเย่ ไม่ทราบว่าพวกท่านสนใจเรื่องนี้หรือไม่ เผ่าพันธุ์เล็กๆ ก็เป็นเผ่าพันธุ์เล็กๆ เห็นได้ชัดว่าหวั่นไหวปากแข็งจริงๆ อาหารอย่างนั้นเหรอ <laughs> พวกเจ้าคิดจะให้อาหารเราเท่าไหร่ เราจะให้เจ้าเท่านี้ <laughs> ทันทีที่เขาได้ยินคำว่าอาหาร เขาก็แทบทนไม่ไหว ท่านผู้อาวุโสยังบอกอีกว่าเชียนฮวงไม่ง่ายที่จะรับมือ ในความคิดของข้า เขาเป็นเพียงออกที่ไม่เคยเห็นโลก อย่างนั้นก็ได้ อาหารหนึ่งเดือนสำหรับออกโตเต็มวัยห้าร้อยตัว ตราบเท่าที่เจ้าสามารถจัดหาอาหารให้กับออกโตเต็มวัยห้าร้อยตัวต่อเดือน เราจะมอบเหลิงซิวเย่ให้กับเจ้า เอ่อ อะไรนะ เออ ท่านเชียนฮวง ข้าหมายถึงอาหารสำหรับออกห้าสิบตัวต่อวัน ออกห้าสิบตัวต่อวันอย่างนั้นเหรอ เออ เจ้าล้อเล่นเหรอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหลิงซิวเย่สร้างความเสียหายให้กับเผ่าพันธุ์ของเรามากน้อยแค่ไหน เกือบจะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของเราเลยเชียวนะ เจ้าคิดว่าจะมอบอาหารเล็กๆน้อยๆนี้ให้กับเราอย่างนั้นเหรอ เออ ท่านเชียนฮวง ท่านเชียนฮวงนี่ไม่น้อยเลยนะขอรับ หากนี่เป็นเผ่าพันธุ์ธรรมดา ไม่ต้องพูดถึงการแลกเปลี่ยนกับออกแค่ตัวเดียว จะเปลี่ยนสิบหรือแปดตัวก็ไม่มีปัญหา เชียนฮวงนี่คลั่งไคล้อาหารเกินไปแล้วหรือเปล่า เขาต้องการมากขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าบอกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ธรรมดา เผ่าสิงโตบินของเราไม่ธรรมดา เออ ข้าต้องการอาหารจำนวนมาก หากเจ้ารับไม่ได้ก็รีบออกไปซะ เออ ท่านเอมัส ท่านว่ายุติธรรมหรือไม่ เงื่อนไขนี้ของข้าไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นหรอกใช่ไหม ไม่มีทางเลือกแล้ว ทำได้แค่ลองว่าจะสามารถเปิดช่องโหว่จากเอมัสได้หรือไม่ เชียนฮวง เจ้าทำเกินไปแล้ว <laughs> สำเร็จ เอมัสที่คลั่งไคล้ความรุนแรงนั้นเรียบง่ายจริงๆ เขากำลังจะพูดแทนข้า สายลับของเหลิงซิวเย่ไม่เพียงแต่ทำร้ายเผ่าสิงโตบินของเจ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเผ่าเสือบินของเราอีกด้วย ทำไมเจ้าถึงขอแค่อาหารสำหรับเผ่าสิงโตบินของเจ้า เผ่าเสือบินของเราก็ยังต้องการนะ เอ๊ะ อะไรนะ เผ่าเสือบินของเราก็ต้องการอาหารสำหรับออกโตเต็มวัยห้าร้อยตัวต่อเดือน อาหารสำหรับออกโตเต็มวัยจำนวน หนึ่งพัน ตัว ตราบใดที่เจ้าสามารถให้ได้ เหลิงซิวเย่ก็จะกลับไปอยู่ในเผ่างูบินของพวกเจ้า <laughs> สถานการณ์อะไรเนี่ย ทำไมเรื่องถึงได้เป็นแบบนี้กันล่ะ ต่อไปใครก็ตามที่บอกว่าเชียนฮวงกับเอมัสไม่เข้าขากัน ฉันจะโบกให้จริงๆ สองคนนี้ใจตรงกันมากเลยสินะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ครองของเชียนฮวงซะแล้วสิ